สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ผู้กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทั้งช่องเสี่ยบี้OFFICIAL ครับ มาแล้วมาแล้วเสี่ยบี้มาแล้ว มาก่อนเสี่ยบี้กระสิบ
ฮะแข็งแล้วสามพันไม่
กี่บ้านได้แข่งดิ
สองร้อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีความผิดจะได้มือเศร้านี่
มีความผิดยังครับ ผมเป็นยังผิด
ผิดยังพอ
พอสิซอ
ยัง
ผู้สาว
มันมาซอกันแล้ว
ผู้สาวจากตะวันแดง
เออ
เออ
มาให้ติปร้อยยี่สิบบ่
เออ
ร้อยเศร้าแต่ว่าขอเบอร์กับไลน์
เอาเดี๋ยว
ไปนอนเวียนก่อน
บัตรบัตรสีให้เขา บัตรสีให้เขา เดี๋ยว เดี๋ยวฟังก่อน บัตรสีให้เขาเจ้าของบัตรลืมโทรศัพท์
เออ
สิกดให้เขาพอดีพอดีไอ้มือเปิดกระชันขึ้นไปหายก่อนวงแตก วงแตกเนี่ยพอดีเออ
ฝากลูกจ้างนะครับ
อย่าจือ
อีนี่บอกพอ
อีหลี
ให้เราถ่ายรูปแล้วเนี่ยเราบ่มี
ไปเบิ่งในคลิป ถ่ายคลิปพอเลยวังเศร้านี่
ผู้สาวตาบอดทางไหนเขาเนี่ยเห็นวะ
ผู้สาวตะวันแดง สุรินทร์
ตอนนั้นพาไปกินพาไปกินพาไปกินชาบูกับไปกินอะตะวันแดงคุณดิ
เจ้
เออ
คุณจะส่งแล้วทางไหน
พาไปกินชาบู
ทางรออะไร
โอ้นี่พาหนะพาหนะเราบ่นี่
ทำไมไปท่วงรถเรา
ใส่
โอ้ยเนาะ
มาหาพระเอกเขาดีป่ะนี่
เบาะเจ้าน่ะอย่าไปอยู่ห้างไกลด้วยนี่เด้อ
เจ้า
แต่ว่ายังเราพกอาวุธผมนี่
เบาะรถเจ้าจะไปจอดอยู่ห้างไกลด้วยนี่เด้อว่ายั่งด้วยนี่
ใช่เลยอย่าบอกว่าดีน้ำเล่าได้ดิ อันตรายดิอย่าอย่า
เป็นคนมักม่วนนะ
อ่า
เอาเสียเบี้ยมาผู้หญิงผู้ใดมานำเนี่ย
โอ้ยไม่ดี
บ่แมนบ่แมน บ่แมน
ซี่สอบนั่นไม่ซื้อบ้านกับพี่ว่า
นั่นแม่ผู้หญิงแม่
บ่แมน
ลงบ้านกับพี่ว่า
ไหน
นั่นแม่อยู่ข้างรถแม่เสีย
เขาจะไปยืนเขาจะไปยืนเสื้อห่ม
เอาผู้ใดพอ
โอ
ก็อย่าหางานให้เราเล้ย
ย
โอ้กดเถอะ
โอ้การเล่าให้มึงคลิป
เฮ้ย
บ้านแจกนี่แกบ้านแจกไว้หน้าที่ของฉันบอก
สองคนนี้เริ่มเล่นกันแล้วผู้ใดมาเรื่องจริงผู้ใดมาเรื่องป้ามเหนียว
สิแกงกันขึ้นหั่นนะ
ไปเบิ่ง ถ่ายคลิปพ่อมือเศร้า
เออ
ของแท้
เออ
อีหลี
เดี๋ยวยังไม่ได้จบจุ
ไม่พอแต่ว่าลูกล่องลูกลิกลูกลิกแล้วมาอยู่กับหมองเป็นยังไง
เอ อ
เอาแล้วเอาแล้ว
เบิ่งแต่มันยังมันขึ้นรถมันยัง
เออ
เอ้ยไปต่อกันเลยพ้นทอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาสอนพวก
พอพอ
ฮะ
หายอย่างนะ
อีหลีน่ะเด่นเด่ข้างหินเนียนน่ะ ไปต่อกันเลยพ้นทองเออ
เห็นคือเห็นคือเดี๋ยวจะหน่อยสิพาไปวัดป่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเห็นหน้าเจ้าของว่าละมัน
มา
ไปหาพ่อกันใช้
คลิปสิปิดคลิป
เออเอามา เข้าสู่คนมานี่
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าพี่น้องอย่าเฝ้า
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าแค่นี้แหละครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
อย่าเฝ้าไอ้อย่าเฝ้าเหลือแปดนาที
แต่ว่าคนลงคลิปไหม
เอาเอาละบัดนี้
เอาแม่ปิดแม่
ยังอย่าเฝ้า
โอ้ยก็เห็นดอกไม่เห็นแตหนามันนั่นแหละ
ไอ้พวกกันใส่ใส่ปะละมาตี
อีกแล้วท่านมาอยู่
มาแล้ว เราไปวัดป่าแล้ว
แล้วอยู่วัดป่า
เราไปสิง
ตอนนี้เราไปถ่ายอยู่วัดป่าแล้ว
เดี๋ยวจะเพจคลิปอีกคลิปหนึ่ง
เออ
ไปวัดป่าเลยพี่น้องมาเนี่ย
พ่อข่อยไปวัดแล้ว
น้ำหาน้ำหา
น้ำน้ำ
เรา
น้ำหมาซุปตา
ตอนนี้เรากำลังเฮ็ดจังซี่ล่ะเรากำลังกด
อุ้ย เพลงออกมาเดียวไปจ้องวัดเลยพ่อ
กำลังเมืองคลิป
เนี่ย
ข่อยน่ะ
กำลังอันเร่งเร่งสิปิดอันกดคอมเมนต์
คอมเมนต์
แสดงว่าเราไปปฏิบัติธรรมนี่นี่
นี่นี่ตรงไปนี่วัดป่า
เอาเรามาแต่เฮ็ด
อ๋อ
ซาบซึ้งในรสพระธรรมเด้
โอ้ย
เออ
เป็นบ่จะว่า
แมน
โอ้
บ่แม่น
บ่แม่นไปหอดนั่งแล้วบ่ฮู้
บ่แม่นเก้าโมงเช้านี่ปล่อยเพลงออกแล้วก็สิล่า
จังสี่ตัว
ล่าวงเลยบ่
จัง จังสี่ตัว
เขาสู้ร่มกาสาวพัด
เออ
โอ้ย
โอ้ยอย่าไล่เอ้ยมาเบิ่งคลิปนี้เด้อ
บ่แม่น
มีหอนมันมาเจ้า
เออแล้วก็เป็นความระวานแหละ
บัด
ว่าไง
หก
ญาติ
หกโมงแรงบัดสิจิตหนึ่งในมาแรงกลหัวบวชเด้อ
เออ
เออ
จะอยากหวยเนาะ
อุ้ยบัดนี้บินทบาทยาวออมบันคือสิขาโค้งๆละ
อุ้ยอย่าว่าเด้อหาจะเป็นไปได้ก็ได้ได้หามือแล้วเดิ
หวยบ่ว่าแล้วเนาะ
หนึ่งในมาแรงเสียทอง
หามือยังไม่ให้ได้พ่อชั่วโมง
อุ้ยได้เสียนมข่อยขางหนึงละ
เออเสียร่มเบียด
เสียนมให้เพื่อนนี่ให้พร้อมข้างหนึงดิ
แม่นบอกว่าเพลงแรกได้นมขางหนึ่งเพลงที่สองได้นมสองขาง
เออ
โอ้ยแบ่งออกคนละเครื่องสละสองร้อยกับ
เดี๋ยวเบิ่งแต่นักร้องกัน
ก็ถือว่า
มาแบ่ง
ขึ้นมานี่
ซื้อเต่าหาเต่าไปดัก
เครื่องซะ
นักร้องกันขึ้นมานี่ก็ใจสิขาดแล้วแม่
คันไม่ได้ในค้างละห้าร้อยก็เหลือสองร้อยห้าสิบซะ
เออ
เออ
แม่
ให้มันจำกัน
นักร้อง แม่นักร้องแค่เกินขึ้นก็ใจสิขาดแล้ว
ไม่ได้
เอาเนี่ยข่อยว่าสิลงคลิปแต่นั้นโดนผลไม่จนว่าสี่สิบนาทีแล้วไหม
หายใจก็บ่ทันแล้ว
เออนั่นล่ะให้มันหอดสิบหกโลด
เอาพี่น้องพ่อกันคลิปหน้ากันแล้วกัน
ลงพอหมูน่ะ
ไป
เอาคือว่า
กลับก่อนนะนี่
ไปวัดป่าบัด
ไปใส่
ไปวัดป่า
กลับก่อนนะนี่
ไปวัดป่า
ไปวัดป่าจำพญากันใส่
เฮ้ยเราวัดไป
มันครบนาทีนี่
บ่
เราพาชีไป
เออ
น้ำฝนยายไล่ไปต่อ
เอามาตามทางออกไปทุกคน
เดี๋ยวไง
เอาไอเอามาเลยมาเลยไอ้มา
ไปตัวเฮา
ส
ไอเขา
ไปแม่
าการะน้อมน้อมตรงพระผู้มี
ไอ ไอ ไอเขา ออกมาเลยไอออกมาเลย
เพื่ออหย่างน้องเพื่ออหย่างพระนางพระนางน้องหยุดเดี๋ยวนี้
ออกมาไอออกมา ออกมาไอ
นี่จากเพียงจะคอยไปนี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบาเนี่ย
ออกมาไอออกมา
มา
หยุดเด้อ
สมกับมัน สมกับมันหยอกกัน บัดเวลามืออยู่ข้างถาดนะ
โอ้มืออยู่นา
หมู่บ้านเออ
มืออยู่นาเมียนนะบอก
โอ้หมู่บ้านเนี่ยมืออยู่หนาแม่น
เออ
มืออยู่
กับว่าเนี่ย
นี่นี่นี่
นาเมียน
ก็ว่าอยู่นอนอยู่ข้างๆดีๆ
นี่นี่ นี่นี่นี่
มันเสียไปใส่ตะผัว
นี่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 ไหม
มันเสียหมองไหน มันไปนั่งอยู่ข้างถาด ไปอ่อยเอาจน
เพิ่นว่ากินลมชมบรรยากาศพอ
เออคือลมมันได้ชมบรรยากาศหาควย
ไปนั่งดมขี่ม้านะแม่แห้งๆนึง
กล้องขี่ม้าตั้งสองสามกล้องไหม
ขี่ม้าก็ยุ่งเจียแล้วก็นั่งอยู่
เออนั่นแหละบรรยากาศมันล่ะ
บอ
เคยว่าโอ้มันเสียใจไปนั่งดมขี่ม้าซะเนี่ย
มันเอามัน มันเอาพัดลมเก่าน่ะเอาเอาพัดลมเป่าขี่ม้าขึ้นใส่เจ้าของก่อนได้โอ
มันน่าเห็น้นะมันน่าบ่เห็นเนาะ
เออ
มันจะบ่ถ่วงกันเนี่ยบ่เห็นว่ามันขี่มา
มาดิ ไปอ่อยเอาได้มาดิ
ก็ว่าอยู่ ก็ว่าอยู่จะมันยามมันสแตก
ขนมเด้อขนมซอยแม่แล้วขายซื้อขนมแน่นั่น
มัน
เออขวด
โอ้ย
ครับ
เอาเงินมาแน่อยากกิน
ถึก
ได้กินได้กินแท้ละ
อันนี้
เออ
ได้ขายแน่เจ้าได้ขายแท้
ได้ขายอยู่แล้วที่ขายแพงอีกขายถือได้ขายแน่นอน
อันนี้ขายจะได้นี่แม่
โอ้ก็มาอยู่
ครับ
เส้นอันนี้ยี่สิบเส้นอันนี้ยี่สิบ
โอ้ก็สิเส้นปานนี้ก็ถามซื้อแม่แล้วไปเด้อ
แค่ห้าปฏิหลายหลาย
แม่มาลำปีหนาค่อยเอาเงินมาแม่โอ้
ไม่ได้ขายดอกแล้ว
หมอลำหมอลำหมูหมูแม่มาฟังหมอลำนี่มาตะเวน
เดี๋ยวก่อนจะไปท่าแอดมินอยู่
เสียบให้
พูด
แม่อันนี้ใส่ยังนี่
แม่
เอาแล้วไม่ได้ขายเนี่ย
หมอลำคนนี้บ่ค่อยมีตังค์เด้อ
มีลูกมี
โอ้ยบ่อึดบ่อยาก
เนี่ย
เส้นแม่เส้นละเส้น
เส้นอย่างเดียว
มันมีแต่ท่อง
โอ้นั่นโอ้นั่นเพิ่นได้ติปจากผู้ชาย
อันนี้อันนี้ใส่ยังเนี่ย
อันนี้เค็มนี่หวานลูก
เอาใส่หวานอันนี้สิบบาท
เออ นั่นล่ะกล้วย
ไปกินหนังคำไปนั่ง
ขอบคุณน้อง
กินอิสระ
น้องโลโก้ที่จะเลี้ยงขนมครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องโลโก้ครับ ขอบคุณครับที่ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ ขอบคุณ
อุ้ยบอกปานนี้ยังบ่โจกอีกบ่โอ
ลูกชายโลโก้
แม่ลาบ่
้
จกมาได้ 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 ถือหมอนหน่อยแน่ถือหมอนถือผ้าห่มให้แน่ทีละ
เอาไปใส่เหรอ เอ้า
โอ้
โอ้ต่อโอ้ต่อต่อโอ้
เออของ
เออมันเปลี่ยนเรื่องมันไปเลย
เอ อหูความเนาะแล้วมาอะไรมาแล้วอยู่วัดเนี่ยเนาะ
แม่นอยู่วัดป่า
ต้องไปตามหาในคนดังเลย
ตามหา
แม่นตามหาคนดัง
เพลงออกปึ๊บหนี้หมูนี้พวก
หาฟืนไปให้น้ำเราโอ้ย
เออ
โอ้ย จังหวะเพลงออกมันหนี้ผู้นี้พวกจังหวะอีพ่อข่อยเพลงออกกัน
นางเอกแล้วสิเลี้ยงขนมนี่แม่
เออบ่แม่นเด้อ
เอาลูก
เอ้า
ของพี่กินโลกยังเลยนี่
โอ้
ไปไปไป
น้องเบียร์ครับ อุดหนุน
ไปเฮาไปกินอยู่วัดป่า
คุณแม่ไป
เฮาไปกินอยู่วัดป่า
ไปตาม
ไปทางไหน
ไปตามหาพระ
ตรงไปนี่บ่
ไปตามหาพระพระไตรปิฎก
เดี๋ยวไปตามหาพระพระใต้เขา
อันนั้นของพ่อใหญ่แหลมนั่นน่ะ
ฮะ
พ่อใหญ่แหลมนั่น
พ่อพ่อเขาไปตามหาพระใต้เขา
ฮะ เออพระไตรเท่า เดี๋ยวไปตามอีกคลิปหนึ่งครับพี่น้องครับ
ไปเอา
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำนีสกอนนะครับ ฝากไว้สำนีสกอนพอกันคลิปหน้าครับสิไปตามหาซุปตาตัวปะนี่ตามหาซุปตาโอ้เคลียร์พื้นที่แล้วหน่วยหน่วยหน้าเคลียร์พื้นที่แล้วครับนี่ครับบ่าวสนคนลำเพลิน เคลียร์พื้นที่แล้ว ตั้งเวทียังไงครับลูกพี่
ตามตามตามระบบครับผม
คือ
ครับผม
ระบบเป็นยังไงครับพี่
ระบบอ่าต้องรอผู้ใหญ่ยุทธครับผม
อ๋อลูกพี่
กินข้าวไปไปหาตึงต้มไก่
ลูกพี่เคลียร์แล้ว
ไอ้ซ้อซ้อมันขอตอนไหน
เอาพี่น้อง คลิปนี้ฟังไว้สักนี้แหละครับพอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ